สวัสดีค่ะ นี่ก็เป็นเกม Neverland EP ที่ 6 แล้วนะคะ เรามาเริ่มเข้าเกมกันเลยค่ะ
สวัสดีข้าชื่อวารอนข้ารับผิดชอบด้านการขนส่งในสมาคมนักผจญภัย จะแนะนำตัวทำไมข้ารู้จักเจ้านะ ขอโทษเพราะว่ามีตัวตน ข้าเข้า ร่วมหนึ่งสมาคม1 ปีที่แล้ว ถึงตอนนี้ก็ยังมีคนจำชื่อของข้าไม่ได้โถพวกเราเริ่มกันเลยดีกว่าในคำแรกการต่อสู้กับผจญภัยเป็นสิ่งสำคัญ แต่ skill ดำรงชีพคือสิ่งจำเป็น แม้ว่าสมาคมจะแจกเสบียงเป็นประจำ แต่พวกเรายังคงแนะนำ ให้นักผจญภัยรวบรวมทรัพยากรด้วยตัวเอง เนื่องจากทรัพยากรในคาบาร่ามีอยู่ทั่วไป เราควรรู้วิธีใช้ทรัพยากรในพื้นที่ ภารกิจแรกฝึกฝนพิเศษ นี้ก็คือการขุดเหมือง แต่รอบๆเหมืองแร่จะถูก นกภัย ครั้งนี้เจ้าจะทำอะไรล่ะ พวกเราอยากสอบถามเกี่ยวกับเกสรนี้หน่อย เกสร ให้ข้าดูสง่างามบริสุทธิ์สดชื่น เฟรย่าเป็นคนบอกและหลักกลับไปยังที่จุดเดิมท่านต้องการยูนิคอร์นที่สดใหม่ไหม นี่การผลิต ที่สูงสุด นี้เราไปทำ quest ก่อนนะคะ ไปหามารอนกันก่อนค่ะ ในที่สุดเจ้าก็มา อันนี้คือคุยกับวารอนนะคะ เจ้าสุนัขจิ้งจอกนี่แน่ อาทำจริง เจ้ายังคงยอดเยี่ยมเสมอ Kwan WipTer ข้ามีพลังเหมือนกับเจ้า ข้าก็จะไม่ขนส่งอีกต่อไป ตอนนี้ได้โปรดไปหาอาจารย์ที่นั่นสิ เยี่ยมด้วยสิ่งนี้เราสามารถฟื้นขึ้นแผ่น ศิลาของเราได้ โอเค ฟื้นฟู พลังกันเลย ชึบ ฟื้นฟูสำเร็จ เจ้าได้ครอบครอง พลังงานนั้นทั้งหมดแล้ว เหลือแต่อัปเกรดพลังน้ำแข็งของเรา เพื่อที่จะให้พลังของเราแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นนั่นเอง เจ้ามาพอดีการฝึกแผ่นศิลาเสร็จแล้วหรอ เปิดระบบสระ EXP ข้าทราบแล้ว 3 2 1 โอ้โห มากันเต็มเลยจ้า เพื่อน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 มากันเต็มเลยอ๋อ ใจเย็นๆสิ เจ้าจิ้งจอก ข้าต้องเก็บดาบก่อน damage ของข้าเริ่มแรงขึ้นเมื่อข้าได้รับพลังดาบสีทองนี้ พวกเจ้าจะต้องได้เห็น กับตา ระลอกที่สอง เฮ้มีระลอกที่สองด้วยนะ ข้าขอเพิ่มพลังกันนะ นี่แน่ พวกเจ้าจะต้องได้เห็นพลังน้ำแข็งของข้า ของข้า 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 นี่แน่ ยอดเยี่ยมไปเลยใช่ไหมล่ะ ยอดเยี่ยมไปเลยนี่แน่พวกเจ้า จะได้เห็นพลังของข้า ละสิ นี่แน่ กำลังเข้าสู่ระลอกต่อไป เอ๊ะ มีระลอกสามด้วยเหรอ พวกเจ้าจิ้งจอก เจ้าจะต้องได้เห็นพลังของข้า เจ้าก็รู้ว่าข้าน่ะแข็งแกร่ง ขนาดไหน นะ นี่แน่ นี่แน่ ข้ากลับมาแล้ว ข้าได้ทำ quest สำเร็จแล้ว ข้าฝึกฝนเสร็จแล้วล่ะ นายท่านชาลี เราจะมาอัปเกรดไอริสให้แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นนะคะ ไอริสจะได้ไปต่อสู้พร้อมกับเรา ด้วย นะ อัปเกรดเยอะๆเลย พลังน้ำแข็ง ดูพวกมันจะไม่ค่อยสะทกสะท้านเท่าไรกันเลยนะ เจ้าช่วยข้าหน่อยสิ นี่แน่นี่แน่ พวกเจ้าก็คงจะเห็นสินะว่าพลังของข้าน่ะ มันเป็นน้ำแข็งยังไงล่ะ จะได้ลิ้มรสความเยือกเย็นที่ข้ามอบให้ นี่แน่ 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 นี่แน่นี่แน่นี่แน่ อืออือ อืออือ ได้แล้วได้แล้ว ทำไมเจ้าพวกนี้มันช่างเยอะจริงๆ โอเคค่ะก็ จอจินงั้นหรอ โอเคค่ะก็ไปหาจอจินกันเลยนะคะก็จะเป็น เจ้าบอสนี่เองนั่นนะสีส้มส้ม ตัวสีส้มส้มนั่นเอง นี่แน่ สีส้มส้มLost and Goblin Lost and Goblin เจ้า ต้องเจอพลังน้ำแข็งของข้าหน่อยแล้ว และเจ้าจะได้เห็น ดี กัน นะ ต่อ เดี๋ยวค่ะเราก็หาฉากจบกันดีกว่านะคะ โอเค ต้นไม้ใหญ่ ตรงนี้ก็สวยดีนะ ยา โอเค โอเค เราได้หรือยัง เราได้หรือยัง ฉากอะ หมายถึงฉากอะ เราไปหาฉากสวยๆกันดีกว่านะ ฉากสวยๆก็จะเป็นแถบนี้ ว้าว ตรงฟรานเอง โอเค ก็ยอมได้อยู่นะ โอเคค่ะ ก็มาฉากนี้ก่อน ชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับช่อง Kwan WipTer ด้วยนะ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ใน EP หน้าค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ หวังว่าทุกคนจะสนุกกับคลิปนี้นะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ